ออกเลยออกเลยเร็วเรือออกมาแล้ว
เปียกมาเนี่ยจ้า
เรืออะไรอ่ะ เรืออะไร
เทพพิบาลกับพรแม่ตานี่คู่นี้
โอ้โหน่าดูออกมาแล้วครับเทพพิบาลกับพรแม่ตาพรแม่ตานำหน้ามาอย่างสวยหรูจ้ำจ้ำจ้ำจี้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 แต่พรพิบาลบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ทานไม่เป็นไรพรแม่ตาบอกว่าไม่ยอมอัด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 ในท้ายเปิดท้ายมาแล้วจี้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 แล้วทั้งคู่ก็สูสีคู่ขี้ดูดีกันมาแล้วครับ เอาอัดเข้าไปอัดเข้าไป
คนไม่กลมอ่ะไม่กลับไม่กลับ
จับไปเลยจับไปเลย ทั้งคู่สูสีดูดีก็มาเลยครับ จับมือกันไว้นะครับนักเล่นจับมือไว้นะครับคู่นี้สูสีดูดีคู่ขี้หน้าดูเลยนะครับ
เอาละเว้ยเมื่อกี้พ่อมากิติประศักดิ์มาดูที่ว่าคู่นี้เป็นการชิงอันดับ3ประเภทเรือต่อเรือโอเพ่นนะครับระหว่างเทพเอ๋ยเทพพิบาลเทพพิบาลมาแล้วขณะที่พรไม่ตาก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ด้วยเป็นการผ่านเที่ยวที่3เที่ยวนี้ไม่มีการการถักสลายไปแล้วเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยประมาณ50 เมตร50 เมตรพายบนพายเบียดพายเสียดพายสีคู่ขี่สูสียังดูไม่ออกจะบอกดูที่ว่าใครจะได้อันดับ3ประเภทต่อเรือโอเพ่นเรือโอเพ่นจะว่ายังไงเทพเอ๋ยเทพพิบาลลองน้ำสีแดงลองน้ำสีแดงพรไม่ตายลองน้ำสีมืดยังดูไม่ออกเอาละเว้ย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 ดูที่ว่าลงไปเลยเว้ยทันพายบนพายเบียดเลยเว้ยพายบนพายเบียดเลยมาแล้วไม่ใช่เอาเลยเว้ยทันไม่ทันทันไม่ทันพรไม่ตาพี่พี่พรไม่ตาพี่บ้านพี่บ้านเว้ย เอา โอ้โห ใครชนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แดง
ท่านสารวัตรสามารถบอกว่า
ล่องน้ำสีแด
ล่องน้ำสี
ง
นามว่าเทพพิบาล
เทพพิบาลเป็นชนะ
ชัดเจนเลยนะ
เด็ดล่องน้ำ